สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy มีเมนูกับข้าวง่ายๆอร่อยๆสำหรับคนที่ชอบทานเนื้อแล้วก็ชอบทานเผ็ดๆด้วยนะครับ นั่นก็คือเมนูเนื้อสับผัดพริกแห้งครับ เป็นเมนูที่คลุกกับข้าวอร่อยมากๆอีกเมนูหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะผัดแบบเผ็ดๆแห้งๆแล้วก็รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมเลยนะครับ เราจะใส่มะเขือพวง ใส่ลูกโดด แล้วก็ใส่ใบมะกรูดเข้าไปด้วยนะครับทำให้มันมีรสชาติกลมกล่อม แล้วก็มีความหอมของใบมะกรูดด้วยนะครับ รับรองว่าคนที่ชอบทานเนื้อหอมๆ ทานเผ็ดๆเนี่ยจะต้องถูกใจเมนูนี้แน่นอนครับ เตรียมข้าวสวยร้อนๆให้พร้อม แล้วก็ไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกจะเป็นเนื้อวัวสับทั้งหมด 370 กรัมครับ ต่อไปเป็นพริกแห้ง 10 เม็ด กระเทียมจีนกลีบใหญ่ 7 กลีบ พริกลูกโดด 10 เม็ด ใบมะกรูด 10 ใบ มะเขือพวงอ่อนๆประมาณ 1 ถ้วย น้ำเปล่า 100 มิลลิลิตร ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนชา ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเรานำพริกแห้งกับกระเทียมมาโขลกหยาบๆก่อนครับ เราจะไม่โขลกให้ละเอียดจนเกินไปนะครับ ความเผ็ดเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีความเผ็ดจากลูกโดดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ พอเราได้พริกกับกระเทียมเรียบร้อยแล้วเราพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นแรกเราจะมาผัดเนื้อให้หอมก่อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็นำเนื้อสับมาผัดให้หอมเลยครับ daddy จะผัดไปเรื่อยๆจนเนื้อสุกเลยนะครับ พอเราผัดไปสักพักหนึ่งตัวน้ำของเนื้อมันจะออกมานะครับ daddy จะเทน้ำส่วนนี้ออกไปให้หมดเลยนะครับ พอเราได้เนื้อแห้งๆแบบนี้แล้วเราก็จะใส่พริกกับกระเทียมที่เราโขลกไปเมื่อสักครู่นี้ลงไปผัดกับเนื้อให้หอมเลยครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับ ผัดไปเรื่อยๆจนเนื้อกับพริกเนี่ยส่งกลิ่นหอมนะครับ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปครับ เราจะเติมน้ำเปล่าเพื่อที่เวลาเราไปผัดกับมะเขือเนี่ยมะเขือจะได้สุกง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็ปรุงรสครับ ใส่ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส แล้วก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ เสร็จแล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่มะเขือพวงกับพริกลูกโดดลงไปครับ จากนั้นเราก็ผัดต่อไปเรื่อยๆจนมะเขือพวงสุกเลยนะครับหรือสังเกตง่ายๆว่าถ้าน้ำมันแห้งแล้วเราก็ถือว่าใช้ได้นะครับสุดท้ายเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปครับตัวใบมะกรูดเนี่ยเพื่อนๆจะซอยหรือว่าจะฉีกแบบ daddy ก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยให้ใบมะกรูดเนี่ยมันส่งกลิ่นหอมนะครับแล้วเนื้อเนี่ยมันแห้งๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูเนื้อสับผัดพริกแห้งครับผัดแบบง่ายๆแห้งๆนะครับใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับเราก็ได้เนื้อสับผัดพริกแห้งมาคลุกกับข้าวสวยร้อนๆแล้วนะครับสูตรนี้รสชาติกลมกล่อมลงตัวมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะมะเขือพวงที่เราใส่ลงไปนะครับก็จะช่วยเพิ่มความกรอบความมันตัดกับรสชาติของเนื้อได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกใช้เป็นมะเขือเปราะหรือมะเขือยาวแทนก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับเมนูนี้รับรองว่าถูกใจคนชอบทานเนื้อแล้วก็ชอบทานเผ็ดแน่นอนครับคลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะครับรับรองว่าต้องมีข้าวจานที่2แน่นอนครับเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ